อ้าว นี่ผมมา รีวิวให้ดูนะครับ เว็บซื้อของจากเว็บประมูลญี่ปุ่นมา อ่ะ อ่ะแบบนี้เลยตรงนี้เลย Bidding Japan ครับ แกะดูเลยว่าผม ประมูลอะไรมา แบบนี้ ไปหา นี่แป๊บนึง เก็บ เนี่ย เอ่อโอเค ได้ละ ผมประมูลมาในราคารวมส่งประมาณหนึ่งร้อยบาทพอดีครับ เจ้านี้ Bidding Japan ประมูลในเอ่อเป็นเพจของเขานะ เป็นกลุ่มของเขา กลุ่มใน Facebook ครับ มาดูกัน ข้างในมีอะไร โอ้ย ส่งเร็วนะครับ ส่งเร็วแพ็คของดีเลย ใช้ได้เลย ผมเคยสั่งเขาบ่อยละ สองทีละ สองสามทีละ ใช้ได้เลย แพ็คของดีส่งไว อ่า โอ้เขาก็แพ็คมาดีเลยนะ ดูห่อมามีขนาด เป็นรูปนะครับ เขาห่อมาสัก เป็นตัวนี้มา บับเบิ้ล แล้วก็เป็นฝากล่องมาให้มันตึงๆ ไม่ให้งอนะ ข้างในก็ไม่มีอะไร ขอบคุณ ห่อมาแกะดูนะ เป็นรูปอะไร ถ้าเกิดคนตามพวกวงการไอดอลก็จะรู้นะ ให้เดากันออก รูปอะไร ใช่ เดี๋ยวผมแกะให้ดู วงการไอดอล ปึ๊บ ว้าว นี่ นี่ครับ เป็นรูปประมูลมา ร้อยหนึ่ง รวมส่ง จริงประมูลได้เจ็ดสิบบาท ใช่ สวยงามครับ แล้วแกะมาดูจริงดีกว่า คนที่ตาม สี่สิบแปด กรุ๊ปนะครับ วงการไอดอลก็จะรู้ว่านี่คือเป็นนะ เป็นรูปของ เซมัสึของ High Tension Single High Tension มียามาโมโตะ ซายากะนะ พารุรุ ซาชิฮาระ ริโนะ อืม มันเป็นยังไง อ๋อ เป็นรูปอย่างนี้เลยเนาะ อ๋อ มันเป็นรูป ผมไม่รู้ว่ามันแท้ไม่แท้หรือว่าเขาปริ้นมาแล้วก็สวยครับ โอเคอยู่ นี่ สวยอยู่นะ ไม่มีอะไรข้างหลัง โอเค เก็บไว้เดี๋ยวไปใส่กรอบตู้โชว์ ฮะ อย่างที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อย เคลียร์ขยะก่อน น่ารัก ที่สองครับอันนี้จากคนละร้านกันนะครับ อันนี้เขาไม่ได้แปะชื่อร้านมา แต่เหมือนกันครับไปอันนี้ไม่ได้ประมูลนะอันนี้ซื้อเลย จาก Facebook อันนี้ก็ เก้าสิบบาทนะหรือได้กล่องใหญ่กว่า เป็นของกับนี่แหละ ไอดอลญี่ปุ่น สี่สิบแปดกรุ๊ปเหมือนเดิม นี่ได้มาเก้าสิบครับรวมส่งส่งสองอย่างเนี่ยส่งแบบ ลงทะเบียนหมดเลย โอ้โหขอแกะแป๊บนึง นี่จะชิ้นใหญ่หน่อยนะ แต่เนี่ยผมใช้ได้จริงเลยถ้าผมหาอยู่เนี่ย อันนี้ใช้ได้แบบใช้ได้ทุกวันเลย โอ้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  โอเคโอเค ได้ครับ วุ่นวาย นี่นี่นี่ นี่ นี่ แพ็คอ๋อแถมขนมมาด้วย นี่แคมปัสจริงก็แถมมาไม่ให้แบบมัน สั่นแล้วครับนี่แถมขนมมาด้วยอ่ะ เก็บไว้ก่อนขนมเก็บรุ่นนี้ดีกว่าก็เหมือนเดิมครับ เป็นของไอดอลเป็นวงสี่สิบแปดกรุ๊ป สี่สิบแปดกรุ๊ป เอ เค บี ครับ เอ เค บี สี่สิบแปดสั่งมา นี่เก้าสิบบาทนะไม่แพงนะรวมส่งแล้วอ่ะ ก็ใช้งานได้จริงนี่เป็น นี่อะไร พวงกุญแจ มีป้ายแท็กอยู่ด้วย key holder to อ่ะ ของคนนี้ชื่อ คาอะไรนะคาชิวกิยุกิยุกิริน คาชิวกิยุกิยุกิรินคุณแม่นั่นเอง คุณแม่ นี่มันจะ อ่ะ เป็นชุดว่ายน้ำมันจากกราเวียนะฮะ ชุดว่ายน้ำเป็นแผ่นรองเมาส์ครับนี่แผ่นรองเมาส์กับ พวกพวงกุญแจ นี่ เก้าสิบบาท สองหนึ่งสั่งทั้งหมดสองที่นะสั่งสองที่ สามอย่างร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งเลย โอเคครับ ก็โอเคอะ มันก็ไม่แพงมากนะสำหรับผมนะ ไม่แพงมากสำหรับผม ร้อยเก้าสิบ สวยอะเราหามานานนี่มันเป็นที่ไทยไง บี เอ็น เค มี High Tension พอดีก็เลยเอออยากเก็บไว้นี่ High Tension รุ่น Original เอ เค บี แล้วมีตัวแบบตัว Top Mem นะ ที่ผมชอบนะ ผมชอบ ไซยาเน่สุดเลย มีความเท่มาก ใช่ ซื้อมาเก็บไว้ เนี่ยชิวกิยุกิคุณแม่ดูข้างในดีกว่ามันจะเป็นยังไง เป็นโฟมเป็นยางเป็นอะไร แกะดูดีกว่า อ๋อ เอา อ๋อ มี มันมันหลุดอย่างเงี้ย อ๋อ ไม่หลุด ไม่หลุด มันเป็นเปลี่ยนได้หรือเปล่า เออ แต่โอเคนะ ผมขาดเมาส์พอดีเนี่ยมาลอง เฮ้ย โอเคเลย สัมผัสดีเลย เออ ใช้ได้ ใช้ได้ครับ ยูกิริน ยูกิริน เฮ้โอเค โอเค ก็เท่านี้ครับ มีเท่านี้แหละทั้งหมด อันนี้กับอันนี้ แล้วก็ กุญแจไปไหน สามอย่าง แค่นี้นะครับผม บ๊ายบาย ไปแล้ว